คุณผู้ชมครับวันนี้เกิดเหตุต้นกระดังงายักษ์หรือว่าต้นสะบันงาครับที่มีอายุกว่า 100 ปีล้มทับรถยนต์ของนักท่องเที่ยวนะครับและเป็นรถยนต์รถสี่ล้อแดงและมีรถยนต์ของทางวัดเสียหาย3คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับชาวบ้านเร่งเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถสี่ล้อแดงที่จอดริมถนนหลังเกิดเหตุต้นกระดังงายักษ์อายุกว่า100 ปีบนพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้หักโค่นลงมาบริเวณทางขึ้นโรงรถของวัดพระธาตุช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพทำให้รถนักท่องเที่ยวรถสี่ล้อแดงที่จอดรถบริเวณริมถนนขาลงห่างจากวัดพระธาตุดอยสุเทพประมาณ 100-200 เมตรรวมถึงรถนำเที่ยวและรถสี่ล้อแดงที่มาจอดรอนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางกลับได้รับความเสียหายประชาชนที่อยู่ในจุดใกล้เคียงเห็นเหตุการณ์ตื่นตระหนกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะก็มีรถ4ล้อแดงจำนวน1คันค่ะมีผู้โดยสารนั่งรออยู่ในรถก็ได้รับบาดเจ็บจำนวน4รายนะคะบาดเจ็บเล็กน้อย3รายมีผู้บาดเจ็บหนักเป็นชายค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ล่าสุดตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานฝ่ายปกครองได้นำเลื่อยยนต์นะคะเข้าไปตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ออกเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรในช่วงขาลงดอยสุเทพค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาด้วยดินก็อาจจะอุ้มน้ำไว้ไม่ไหวต้นไม้ใหญ่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วอายุเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาจะจอดรถก็ต้องคอยระมัดระวังเหมือนกันก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปโชคดีที่ยังไม่ได้บาดเจ็บสาหัสหรืออะไรมากนักบาดเจ็บเล็กน้อยก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นหายป่วยไวๆด้วยนะครับ
ค่ะ